ห้า
คนที่ได้แล้วต้องให้คนอื่นตอบบ้างนะครับ
กล่อง
อัน
อ่า
ไม่ค่ะไม่ที่พิสกินห้ากล่องแล้วก็สิบกล่อง
อันอันนี้อัน อันอันอันนี้ ไม่ถูกนะครับป้าสมร
อ่ะโอเค โอเค
นะครับไม่ไม่ถูก
บริษัทของลุงจะต้องไปพิจารณาการตลาดใหม่ ขนาดยูทูบเบอร์ที่อยู่ใกล้ยังไม่รู้จักโปร นะครับ
โปรโปรที่ผมจัดไปนะครับโปรสองชั่วโมงเท่านั้น
อ่า อ่า
ที่ผมจัดนั่นคือโปรที่ผมจัด
อ่า
แล้วก็สอง
นะครับมันมีแค่สามโปรที่พวกเราทำ
หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม
คืออะไรล่ะครับ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะให้โอกาสหนึ่ง
หนึ่งผ้าพันคอ
ผ้าพันคอบวกอะไรครับ
บวก บวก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 เสื้อ
ผ้าพันคอบวกทีพีสกินกี่กล่อง
สองกล่อง
ครับสองโปรที่สอง
โปรที่สองสองกล่องใช่ไหมโปรที่สาม บวกกระเป๋าสามกล่องโปรหนึ่งบวกเสื้อเก้าร้อยหนึ่ง
ครับ อ่ะอ่ะให้ให้ป้าเขาพยายามมากโอสาธุ เอาจนได้นะครับเอาจนได้นะครับป้าสมรมาคิดตั้งนาน
ภาษาอีสานก็บอกเข็นแล้วดันแล้ว <laughs> จนจนสำเร็จ นะครับอาจารย์ให้สอบผ่านนะครับนะ
สาสาเหตุที่ผมจัดโปรในชั่วโมงสั้นๆนะครับเพราะว่าตัวแทนท่านอื่นเขาจะได้มีโอกาสจัดทำโปรของเขาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องให้ความ ยืดหยุ่นซึ่งกันและกันนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผมทำโปรยาวๆไปจน พี ที สกินหมดล็อตเนี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
คนอื่นก็จะขายสินค้าไม่ได้อย่างพี่อ้อมเนี่ยพี่อ้อมน้อยใจเราบอกไม่มีใครสั่งกับพี่อ้อมเลยตอนนี้ยังมีออเดอร์เหลือนะครับเหลือเท่าไหร่พี่
อ่า มีใครจะอุดหนุนไหมครับสองกระปุก
ฮะ ฮะ อุตส่าห์โยนลูกให้เหลือสองกระปุก
เราไม่โกหกไงแต่จะซื้อใหม่
อ๋อครับผมโอเคครับ
อ่า
อะไรสองกระปุก
ที พี เหลือสองกระปุกเท่านั้นขายไม่ค่อยดี
ตัวแทนนะครับ dealer ที่ติดบริษัทหนึ่งร้อยกระปุกเหลืออยู่สองกระปุกของพี่อ้อมที่แรกผมเข้าใจว่าเพิ่งขายได้สองกระปุก
จะ ขายไม่ค่อยดี นั่นแหละขายไม่ค่อยดี
นะครับ
อ่า
สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งทางรูทีนแซดนะครับอย่าไปยกเลิกออเดอร์นะครับสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พี่อ้อมไม่รับ cancel นะครับไม่รับ cancel นะครับสั่งแล้วต้องโอนเลย
โอนโอนเลยไม่ได้ครับเพราะตอนสั่งยังไม่ได้โอน ก็เลยโอนเลยไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวต่อไปจะมี
โอเค อ่า
ไลน์เนาะ
ข่าวดีพี่อ้อมบอกว่าถ้าถ้าสั่งนะครับถ้าสั่งคู่กับโปรของผลิตภัณฑ์ลูทินแซดนะครับไม่คิดค่าส่งนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นการสั่ง ที พี Skin แบบเดียวๆนะครับมีค่าจัดส่งนะครับ
เอ้พี่อ้อมในเมื่อ
อ๋อของกาแฟกกอกด้วยนะครับ
ในเมื่อลุงพลก็ขายเจ็ดร้อยเก้าสิบใช่ไหมเราขายห้าร้อยดีไหม เราเราฉลาดไหม เราไม่กลัว
ได้ได้ครับแต่คุยหลังบ้านก่อนนะครับ ผมไม่ให้ออกจากบ้านกกอกนะครับ
นี่คือเหตุผลที่ทางบริษัทไม่ยอมให้ตุนสินค้านะครับเป็นนโยบายที่ดี เพราะไม่งั้นมันจะตัดกันมั่วหมดเลยทีนี้
ครับส่วนยูทูบเบอร์นะครับทุกช่องนะครับลุงพล อ่าพิจารณาดูแล้วนะครับอยากให้ทุกคนนะครับติดเป็นตัวแทนติดบริษัทนะครับ สิบกระปุกเหมือนกันนะครับ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นที่ เสมอภาคเท่ากันนะครับใครมีออเดอร์เดินเข้ามาบอกแอดมินได้เลยนะครับ
เออ
ทางบริษัทจะจัดส่งให้หมด ถ้าจัดส่งทุกอย่างนะครับพอครบสิบกระปุกนะครับ ทุกคนก็จะได้โปรไปเรื่อยๆ ไปสอบถามรายละเอียดกับลุงพลป้าแตนในบ้านได้นะครับ เป็นการอ่า สนับสนุนให้ทุกคนมีรายได้นะครับ เราจะอยู่กันได้
อ่ะ
อย่างมีความสุข
เหลืออีกสามอันนะครับเดี๋ยวนางรำรออยู่เราต้องไปดูเขานิดหนึ่งเดี๋ยวเขาจะรอจนหนาว
ครับ สงสัยเขาอยากได้แค่ช่องสองช่องมั้งตอนลำ
เมื่อเช้า อ้าว เวลาผมถามนี่นะ
กลัวยอดวิวไม่ขึ้น
ใครจะตอบต้องยกมือนะอย่าตอบกันพวดพลาดพวดพลาดใช่ไหม แล้วสองแล้วนะครับ
เอาไว้นัตตี้ใช่ไหมครับ
เมื่อเช้า
เอาเผื่อไว้นัตตี้ยัง
เมื่อเช้าทีมงานบายมั่งมี
นัตตี้บอกมาด้วยต้องได้นะนัตตี้บอก
ทีมงานบายมั่งมีได้เลี้ยงอาหารอะไรดีเนาะ
นั่นไงงอนแล้วมาด้วยเนี่ยต้องได้นะพี่
ยกเลย
ทีมงานบายมั่งมีได้เลี้ยงอาหารอะไรท่านบ้างครับใครจะตอบยกมือ ยกมือ
คนนี้ยังไม่ได้เอาคนนี้ยังไม่ได้ยกยกยก
ยกมือก่อน เอา
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม
หนึ่งข้าวต้ม
ข้าวต้มอะไร
ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูยอค่ะ
อ่าสอง
อ่าฮอทดอก
ฮอทดอกนะ
ไส้ไส้กรอกไส้กรอกค่ะ
เออฮอทดอกกับไส้กรอกอันเดียวกัน
ขนมปัง
จะเรียกแบบอะไรดี
แล้วก็เขา
ฮอทดอกภาษาอังกฤษแล้วไส้กรอกภาษาไทย
ขนมปังค่ะ
อ่าแล้วอะไรอีกครับมีไหม
น้ำค่ะ
น้ำ ถูกไหมครับ
บอส
ให้นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะได้ทั้งผัวทั้งเมียเลยเอาผมอันนี้สุดท้ายใช่ไหมพี่
สุดท้าย
สุดท้ายถามบ่าวหอมสุริยันดีกว่าระบุชื่อดีกว่า
อ่าอยู่ไหนอ่ะ
บ่าวหอมสุริยัน
อยู่ไหนอ่ะ
มาไหมครับ
อ่ะขอช่วยเสนอหน้าเข้ามาที
ครับ
อ๋อนี่นะครับ
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์รุ่นบุกเบิกนะครับยุคแรกๆเลยนะครับ
แบงค์นะคะ
ไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมกับเขาครับแต่วันนี้อยากจะให้
คนนี้เหรอครับที่บอกว่ารุ่นแรกเลย
เนี่ยครับ
ที่มาตั้งแต่บ้านกกอกยังเป็นยางมาต่อย
ครับ
ยังเป็นอะไรนะลินลูกลังคนนี้เหรอ
คลิปแรก
โอ้โห
ทนายสมเกียรติเห็นไหมคลิปแรกที่เราเอาคลิปมาแข่งขันกันนะ
อ่าคนนี้ใช่ไหมครับ
ขับรถตามหาบ้านลุงพลป้าแตน อยู่ใส่เนาะ
โอ้โห
วิ่งมาถึงท้ายบ้านโอ้ยอันนี้มันโกดังเก็บของ
แสดงว่าเป็นต้นตระกูลคำว่าเบา
แกเห็นบ้านลุงพลเป็นโกดังเก็บของอ่ะ
เหรอ
มันใช่บ้านลุงพลป่ะนี่
ผมว่า
บ้านไม่มีฝาบ้านตอนนั้นเนาะ
ผมว่าลงสีห้าง
อ้าวโลกสีห้างอีกโอ้นักก็เก่าเลยพี่น้องโอ้สาวโลกเก็บของ นะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้นตระกูลคำว่าเบา
ใช่ครับ
พวกเบาต้นเบาและเลียนแบบเบาหอมสุริยันหมดเลยเพราะรุ่นแรก
ครับตอนนี้ก็ไปปากแปรเกือบหมดแล้วครับ
โอ้โห
อิ่มบุญก็มีนะลุง
ทุกท่านคิดอย่าง
ฮะ
อิ่มบุญก็มี
นั่นอีบุญเข้ามาอีก
ไป
เมื่อเมื่อไหร่จะมีแบบเขาบ้างอ่ะ แบบ ทนายสมเกียรติอะ คุณนายมาด้วยแต่ข้างหลังยังมีนะทนายสมเกียรตินะ
มีครับ
มีเห็นไหมเห็นไหม
นะฮะ
จิ๊บบอกรู้เป็นการภายใน
ไอชีต
พี่บอกว่า
มึงอยู่ไหน
ไปข้างหน้า
ไปไหนวะ
โน่น
กูยอมรับก็ได้มีอ่าแล้วมี อ่า
นี่ทางนี้เนี่ย
อ่ะ
คุณบ่าวหอมสุริยัน
บ่าวหอมสุริยันมาทีหลังอ่ะผมจะถามก่อนนะถามก่อนนะครับไม่ได้ให้เลยนะครับ
ตัวกับ
ยังไม่ตอบคำถามเลยจะเอาเลยดู
ตัวกับยกนี่ให้เรา
ยังไม่ยิงคำถามเลยจะเอาของแล้วรางวัลนี่มีค่ามากนะเป็นเป็นรางวัล
ยอมเขามา
สุดท้ายเลยนะเนี่ยครับ
ยอม
นี่พี่หอมเดินนี่พี่หอม
อ่ะ
พี่หอมพ่อ
บ่าวหอมสุริยันยืนตรงนั้นครับอย่าเข้ามาเยอะกว่านั้นครับเดี๋ยวจะมองเห็นผลิตภัณฑ์หมด ลูทินแซดบายมั่งมีมีผลิตภัณฑ์กี่อย่างครับ
อ่ะ
อ่ะตอบเลยครับหนึ่ง หนึ่ง
มองมองตาทางนี้ห้ามมองตาคนอื่น
ถ้าตอบไม่ได้ผมไม่ให้นะครับ
สามครับสาม
ฮะ ผิดแล้วครับผิดแล้วครับสามก็ผิดแล้วครับ
นี่กรุณา
อ้าวช่วยกันดูช่วยกันใหญ่เลยเอา
อย่าอย่าได้นะเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ สี่สี่
อ่าสี่อย่างมีอะไรบ้างครับ
ตอบ
หนึ่ง โอ้ยเบิ่งเลยนะให้เบิ่งอยู่นี่นั่นอ่ะ
อ่าตอบครับตอบ ตอบ
โอ้ยข้างหลังก็เต็มบกไงนะอ่านบ่ออกมาตัวหนังสือไงแท้คุณอ่ะ
ตอบ รู้นี่แหละโอเคเคลียร์
เอาเอาเร็วๆเอาสั้นๆเอาหนึ่ง
ซินิแพค
ซีนิเฟล็กสอง
ลูทิสัต
ลูทินแซดสาม
โอเคเคลียร์
โอเคเคลียร์สี่
แกมแม็ก
อะไรครับ
แกมแม็ก แกมแม็กขอเสียงปรบมือให้กับคุณบ่าวครับครับ
อ่าครับโอ้ยเกือบเกือบบ่รอด
สำเนียงพูดภาษาอังกฤษนะครับเป๊ะ
นะ เกือบบ่รอด
เป๊ะ
ถ้าเป็นเราเราก็ตอบไม่
โอ
ซินิเฟกนะครับลูทินแซดนะครับเป๊ะเลย
้ย เจอ เจอคำถามหนัก
สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะ
เพราะบ้านบ่าวหอมบอก
อ่า
อ่านไม่ออกสักอย่างมีแต่คนบอกเมื่อกี้เนี่ยมีแต่คนส่งซิก
อ่า ผมว่า ลุ้นลุ้นไปด้วยครับ ผมว่าถ้าเอาโรงเรียนกกอกนี่ไปสอบเนี่ยนะสงสัยสอบตกกันหมดเลยก็ลอกการบ้านกันหมดเลย
คือ คือที่เอาบ่าวหอมขึ้นมายกนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
รางวัลสุดท้ายคือ ตั้งแต่แจกคอมมิชชั่นผมยังไม่เห็นชื่อบ่าวหอมสุริยันได้รับ
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มีแต่แม่บ้านได้อะ
สวัสดีค่ะ
ถูกแล้วครับ